บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากจิตอาสาจากโครงการช้างช่วยช้าง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เหล่าเจ้าหน้าที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทธนภักดีจำกัด ในเครือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้เดินทางร่วมกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์การศึกษาและวิจัยช้าง คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อไปตรวจรักษาช้างที่ปางช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นครั้งแรกที่ทางโรงงานเนี่ย พาพนักงานมาร่วมกับโครงการช้างช่วยช้างของบริษัทไทยเบฟนะครับที่จะมอบรถโมบายเพื่อสำหรับเป็นรถที่เคลื่อนที่เร็วในการรักษาช้างที่บาดเจ็บ ในฟาร์มต่างๆหรือทั้งธรรมชาติหรือว่าทั้งในฟาร์มนะครับ
ธารน้ำใจจากช้างสู่ช้างที่ต้องการให้ช้างไทยมีสุขภาพดี เพราะช้างเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญของชาติตั้งแต่ในอดีต สืบเนื่องจากช้างคือสัตว์ที่ได้รับเกียรติให้เป็นสัตว์คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยมาอย่างช้านาน
ฮะเพิ่งเพิ่งสัมผัสเป็นครั้งแรกของ ชีวิตและผมจะชักชวน จิตอาสาของเราใน บริษัทไทยเบฟหรือธนภักดีมาช่วยกัน ร่วมรณรงค์ในการรักษาช้าง ของเราต่อไป
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย ได้ได้ได้สืบทอดในเรื่องของจิตอาสาเนี่ยไปสู่เพื่อนพนักงานคนอื่นๆอีกแล้วก็ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของบริษัทค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึกจิตอาสาจากโครงการช้างช่วยช้างเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน